สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มีเรื่องเล่ามาฝากอีกเช่นเคยครับ เมื่อครั้งสมัยก่อน ยังมีหมู่บ้านกลางดงอยู่หมู่บ้านหนึ่ง ในค่ำคืนของป่าที่มืดสนิท คล้ายความมืดทั่วๆไป เพราะตรงกับคืนเดือนดับ และก็ตรงกับวันพระใหญ่ ซึ่งปกติแล้วจะไม่มีพรานคนไหนออกไปนั่งห้างในคืนวันพระใหญ่ บรรดาพรานป่าก็ยัง เชื่อกันด้วยว่า ในคืนวันพระใหญ่แบบนี้และเป็นคืนเดือนดับ มันเป็นคืนอาถรรพ์ของป่าจะเลวร้ายที่สุด เลยขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่ ยังมีลุงสมผู้ซึ่งเป็นนายพรานมาทำห้างบนต้นไม้ใหญ่ เพื่อส่องสัตว์ปกติทุกครั้ง แต่ในขณะที่ลุงสมนอนพักเอาแรงอยู่บนห้างนั้น อยู่ๆมีเสียงเหมือนกับคนเอาก้อนหินเฟี้ยงขึ้นมาบนที่เขานอน พักผ่อนอย่างแรง ลุงสม ใครวะกำลังหลับอยู่พอดี กูเลยสะดุ้งหมด ลุงสมจึงก้มลงไปดูข้างล่าง จึงพบกับไอ้ก้า หลานของตัวเองยืนจ้องขึ้นมาบนห้าง ที่ลุงสมยืนอยู่ ลุงสม อ้าว ไอ้ก้า มีเรื่องอะไรมาดึกๆดื่นๆด่วนขนาดนั้นเลยเหรอ วะ ถึงได้มากลางค่ำกลางคืนแบบนี้ ขึ้นมาก่อนเช้าแล้วค่อยกลับบ้านกัน ไอ้ก้า ไม่ได้พูดโต้ตอบลุงสม ได้แต่ส่งยิ้มให้ก่อน ที่จะรีบปีนขึ้นไปบนห้างของลุงสม แต่ในขณะที่กำลังจะขึ้นบนห้าง ลุงสมก็หยิบปืนมีผ้ายันผูกปลายกระบอก เอาไว้ยิงไปที่หน้าผากของไอ้ก้า หลานชายของตัวเอง ปังปัง เสียงเสือร้องคำรามล่วงลงข้างล่าง ด้วยความเจ็บปวดก่อนที่จะสิ้นใจตาย อยู่ตรงนั้น ตอนนี้ร่างนั้นกลับไม่ใช่ร่างของไอ้ก้า แล้วกลับเป็นร่างของเสือโคร่งตัวใหญ่ นอนตายอยู่ตรงนั้น ลุงสม ลูกไม้เดิมๆ ไม่มีการพัฒนาเลยนะไอ้เสือสมิง อย่างพวกมึงคงไม่นึก สิว่าจะมาเจอพรานป่าล่าสมิงแบบข้า ฮ่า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 แล้วลุงสมก็ลงจากห้างไป ดึงเอามีดลงอาคมที่พกเอวออกมา ก่อนที่จะทำการชำแหละเอาหัวใจของสมิง ออกมาแล้วก็หั่นกินสดๆ ด้วยความเชื่อคนสมัยโบราณเล่ากันว่า กินหัวใจของเสือสมิงแล้วจะทำให้มีความกล้ายิ่งเป็นเสือที่มีวิชาอาคมแก่กล้า พร้อมกับอายุยืนยาว จากนั้นลุงสมจึงปีนขึ้นไปนั่งบนห้างของตัวเองอีก เพื่อรอล่าเสือสมิงตัวต่อไปอีกครั้ง เสือสมิงพวกนี้มันจะออกมาก็เฉพาะคืนเดือนดับและวันพระใหญ่ เวลาผ่านไปได้ไม่นาน อยู่ๆที่ด้านล่างห้างของลุงสม ก็ได้มีผู้ชายคนหนึ่ง มาด้วยความเหนื่อยล้าแล้วก็ตะโกนเรียกลุงสม ลุงสม นั่นลุงสมใช่ไหมลุงสม นั่นลุงสมใช่ไหมครับ ลุงสมที่นั่งห้างอยู่ก็ได้มองลงมาตามที่มีคนเรียก แล้วก็ เห็นไอ้ก้ายืนร้องเรียกอยู่ลุงสมไม่ตอบ อะไรแต่กลับทิ้งไม้ขีดไฟลงไปแทน ด้วยวิธีโบราณ ที่บรรดานายพรานรุ่นเก่าๆใช้ทดสอบว่าเป็นคนหรือเสือสมิง ไอ้ก้า ไม่รอช้าจึงรีบหยิบไม้ขีดไฟมาจุดให้ลุงสมดู นี่จ้ะลุง ฉันจุดได้ฉันไม่ใช่เสือสมิงหรอก ลุงสม เออ นั้นเองก็รีบปีนขึ้นมา แล้วค่อยมาว่ากันบนนี้ วันพระใหญ่ด้วยใครก็ไว้ใจไม่ค่อยได้ทั้งนั้นแหละ หลังจากที่ไอ้ก้า ขึ้นมาถึง ข้างบนห้าง ในตอนแรกทุกคนก็นั่งเงียบต่างคนต่างไม่พูดอะไรกัน ลุงสมนั้นไม่ค่อยได้คุยกับหลานตัวเองนักเท่าไหร่ ไอ้ก้า ลุงสมครับก่อนลุงสมจะมาสร้างห้างเมื่อคืนก่อนนี้ลุงจำได้ไหมว่าลุงอยู่ที่ไหนครับ ลุงสม วะไอ้นี่ถามแปลกๆข้าก็เข้าป่าล่าสัตว์ของข้าไปเรื่อยๆนะสิวะ แล้วเอง พอมาถึงที่นี่เพียงแค่จะถามข้าเรื่องนี้แค่นี้เองเหรอ แปลกคนแท้ ไอ้ก้าลังเลในคำตอบ ของผู้เป็นลุงอยู่สักพักแต่ก็ไม่ได้ ว่าอะไร แล้วในเวลาดึกสงัดของค่ำคืนนั้น เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น ลุงสมรู้สึกแปลกๆกับร่างกายของตนเองเหมือนกับได้กลิ่นหอมอันโอชะลอยมาเตะจมูกของตัวเองจึงตื่นขึ้นมาหา ต้นตอของสิ่งนั้น แล้วก็ได้มองไปดูไอ้ก้า ซึ่งกลิ่นหอมอันโอชะนั้น มันมาจากตัวไอ้ก้านั่นเอง น้ำลายเริ่มไหลออกมาจากปากของลุงสมโดยไม่ทันรู้ตัวหิวก็หิวจึงรู้สึกสติสัมปชัญญะไม่สามารถที่จะบังคับตัวเองได้ เสียงคำรามดังก้องทำให้ไอ้ก้าตื่นขึ้น แล้วก็ต้องตกใจอย่าง สุดขีด เพราะเบื้องหน้าของ ตนนั้นได้เจอกับร่างเสือสมิงยืนค่อมร่างของตนเองอยู่ ร่างนั้นเป็นร่างเสือสมิงอย่างชัดเจน แต่เสื้อผ้าอาภรณ์กลับเป็น ของลุงสมทั้งชิ้น ซึ่งนั่นก็แปลกว่าลุงสมนั้นได้กลายเป็นเสือสมิงไปแล้ว ลุงสมกลายเป็นเสือสมิงไปแล้วเมื่อกล้าตั้งสติได้ก็รีบคว้าเอาปืนของลุงสมที่วางอยู่ข้างๆนั้นขึ้นมาจ่อเล็งไปที่ลุงสมทันที ไอ้ก้าลุงอย่าเข้ามา ลุงอย่าเข้ามานะ ลุงอย่าเข้ามานะครับ งั้นฉันยิงจริงๆนะ เสือสมิงลุงสมไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น คิดแต่ว่าด้านหน้าของตัวเองคืออาหารจานใหญ่ ไอ้ก้าเล็งปืนไปทางเสือสมิง แล้วจึงเหนี่ยวไกปังปัง ไปโดนที่แขนของเสือสมิง ทำให้มันเจ็บปวดมันจึงถอยออกไป ลุงสมเฮ้ยไอ้ก้ามึงยิงกูทำไม วะ ความเจ็บปวดของกระสุนปืนทำให้ลุงสมได้สติกลับมา ถึงกระนั้นเจ้าก้าก็ไม่ยอมวางปืนลงยกปืนขึ้นพร้อมที่จะยิงอีกครั้งหนึ่ง ลุงสมไอ้ก้านี่เองจะทำอะไรกูเป็นลุงมึงนะ ไอ้ก้าลุงเหรอมีลุงที่ไหนกินเมียตัวเอง ลุงสมมึงว่าอะไรนะ ข้าเนี่ยนะกินเมียตัวเอง จะพูดจะจาอะไรก็หัดคิดซะบ้างนะ ไอ้ก้า ลุงอาจจะจำไม่ได้แต่ฉันจำได้ดี ยิ่งมาเห็นลุงกลายร่างเป็นเสือสมิงแล้วฉันยิ่งมั่นใจ ในคืนนั้นคืนเดือนดับ ฉันกลับมาจากบ้านก็เห็นเสือสมิงกำลังคว่ำร่างป้าจันอยู่ กัดกินเนื้ออย่างหิวกระหาย ฉันได้ยิงไปที่เสือสมิงหนึ่งนัด แต่กระสุนกลับไม่ระคายผิวเลยแม้แต่น้อยแล้วมันก็กระโจนหนีออกจากบ้านไป แต่ฉันจำได้ว่าชุดที่เสือสมิงตัวนั้นใส่ก็คือชุดเดียวกับของลุงนี่แหละ และฉันก็แกะรอยตามมาเรื่อยๆจนกระทั่งพบกับลุงอยู่บนห้างนี่แหละ เรื่องนี้อย่าปฏิเสธนะว่าเสือสมิงตัวนั้นไม่ใช่ลุงสม เมื่อลุงสมได้ฟังที่ไอ้ก้าเล่า ภาพในสมองก็เลือนลางภาพเหตุการณ์ขึ้นมา ตัวเองกลายร่างเป็นเสือสมิงแล้วก็กินเมียรักของตัวเอง เรื่องเล่านี้ ก็ค่อยๆปรากฏขึ้นมาในสมองของตัวเอง ลุงสมจึงก้มมองดูมือสองข้าง ของตัวเองที่เปื้อนเลือด อย่างไม่อาจให้อภัย มิหนำซ้ำ ยังเกือบฆ่าหลานของตัวเองอีกด้วย ทำให้ลุงสมรู้สึกสำนึกผิดขึ้นมา ลุงสมข้าจำได้แล้ว ยิงลุงเถอะ ให้ลุง ชั่วคนนี้ได้ตายด้วย น้ำมือของเองด้วย วิญญาณเมียข้าจะได้สงบสุข ในปรภพ ถึงแม้ไอ้ก้าจะไม่ได้ผูกพันกับลุงเท่าไหร่ แต่ความทรงจำต่างๆตอนที่อยู่กับป้าจัน เคยอุ้มชู ได้เอามาเลี้ยงตั้งแต่เด็ก ก็ ประดังเข้ามาไม่ขาดสาย ทำให้ไอ้ก้าลงมือสังหารลุงของตัวเองไม่ได้จริงๆและได้ทำท่าวางปืนลง ลุงสมได้ขาดสติอีกครั้งกับกลายร่างเป็นเสือสมิงอีกทีแล้วก็ขู่คำรามใส่ไอ้ก้า ด้วยเหตุการณ์บังคับให้ไอ้ก้า ต้องหยิบปืนขึ้นอีก ครั้งแล้วก็เล็งไปที่เจ้าเสือสมิงด้วยน้ำตาไหลออกมาทั้งสองข้าง ห่างจากนี้ไปไม่ไกลนัก มีพระธุดงค์ชรารูปหนึ่งกำลังนั่งสมาธิกรรมฐานอยู่แล้ว ท่านก็รับรู้ด้วยญาณ ว่าเจ้ากล้ากำลังจะฆ่าลุงของตัวเอง ด้วยเมตตาจิตที่มีต่อสัตว์โลก จึงเดินทางไปที่ห้างของลุงสมในตอนนั้นทันที แต่ระยะทางจากที่ปักกลดไปถึงห้างลุงสม แม้ว่าจะไม่ได้ไกลนักแต่หากเดินหรือวิ่ง ไปก็คงไม่ทันการแน่นอน ท่านจึงสำรวมจิตได้ตั้งมั่นเป็นสมาธิ เพื่อที่จะหายตัวไปโผล่ อีกที่หนึ่ง ซึ่งตรงนั้นก็เป็นหน้าห้างของลุงสม พระธุดงค์หยุดก่อนเถอะโยม กล้าลั่นไกไปเสียแล้วก่อนที่หลวงพ่อท่านจะพูด ปังปัง แต่พระธุดงค์รูปนั้นก็ได้ใช้พลังสมาธิเพ่ง ไปที่ลูกกระสุนที่ยิงออกมา ให้หลบไปอีกทางด้านหนึ่ง ทำให้สติ ของลุงสมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เจ้ากล้าถึงกับมือไม้สั่นเมื่อมีหลวงพ่อพระธุดงค์ห้ามเช่นนั้น ไม่งั้นลูกกระสุนต้องปิดชีวิตลุงของตัวเองไปแล้ว พระธุดงค์ ลงกันมาก่อนเถอะโยม คุยแบบนี้อาตมาเมื่อยคอ และก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่องแน่ๆ เมื่อทั้งสองลงมาแล้ว ก็ได้เดินเข้ามาก้มกราบพระธุดงค์รูปนั้น พระธุดงค์ รูปนั้นพยักหน้ารับก่อนที่จะสรุปเรื่องราวทั้งหมด และก็เล่าเรื่องราวให้ทั้งสองคนฟัง โดยที่ทั้งสองคน ยังไม่ได้เอ่ยพูดอะไรสักคำ การที่โยมพลั้งมือฆ่าภรรยาของตัวเองไป ล้วนเป็นกรรมเก่าที่ เมื่อชาติก่อนโยมเคยถูกภรรยาฆ่าตายมาก่อน พอมาชาตินี้ภรรยาของโยม ก็ได้รับกรรมไปแล้ว มันถือเป็นการสิ้นสุดเวรกรรมกันไป ส่วนโยมกล้าที่กำลังจะฆ่าลุงตัวเองนั้น กำลังจะทำกรรมใหม่และเป็นกรรมอันหนัก ที่ยังพอมีกุศลกรรมตามมาได้ พบเจอกับอาตมาก่อน เมื่อทั้งสองได้ฟังเช่นนั้น จิตใจ จึงสงบขึ้น เรื่องทุกเรื่องก็ค่อยๆทุเลาลง และก็เชื่อกฎแห่งกรรม มาก ขึ้น จากนั้นพระธุดงค์ก็ได้สอน ให้ทั้งสองคนรู้จักการเจริญสติ โดยให้อยู่กับลมหายใจ เข้าออกและตั้งอยู่ในศีลในธรรม อวิชชาที่อยู่ในตัวของลุงสม ที่ร่างเป็นเสือสมิงก็ได้ทุเลาลงไป พระธุดงค์จำไว้นะโยม อดีตที่ผ่านไปแล้ว เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้ ส่วนอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แล้วเราก็ทำอะไรกับมันไม่ได้เช่นกัน ขอให้โยมมีสติตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมมากๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับผม